มันไม่ออกจริงๆว่ะ
ไปเว้ยฮิบิลี่เว้ย โหกระต่ายสัตว์
แตะเครื่องหมดกำลัง
ขยี้วิญญาณ
ตาย
ก็ตายด่านนี้อีกแล้วเหรอวะไอสัตว์เล่นยังไงวะ
เล่นยังไงวะ มันเล่นได้ปะวะเนี่ยโอ้โห
คนเดิม
น่าจะเอากูปะ เอากูเอากู
จะเล่นไงวะเนี่ย
พี่เพิร์กก็ตายด้วย
เปิดตู้กรีดเปิดออร่า
เอ๊ะ ปั่นเลยรีบปั่นเลย ในการเล่นไหนวะ
แถวขวาล่างล่างกลาง
ยัดกูเลยสัตว์มาเลย
มา ปั่นขวากลาง ลบล่างได้กัน
มานะขวากลาง
โอเคโอเค
อุ้ยเอ้าไอสัตว์
sniper rifle อ๋อไม่มีเสียงหัวใจไอ้เหี้ยเสียงหัวใจมันแปลกว่ะ
เออ
แล้วกูอีกอะไอสัตว์
คอมพิวเตอร์เหรอหรืออะไรวะ
อยู่ได้อยู่ได้
แต่ไปที่บูธ
มันปลาแบบว่าปลารัวจัด
ไม่ได้ไล่ละ
น่าจะพังบูนปะ เออ
ดีน่าจะเสร็จก่อน แล้วกูแอบเลยไงแค่นั้นแหละ
มันมีโทเทมไฟอะ
กระต่าย
ไอ้เหี้ย
เรื่องกระต่าย
มันดักมันดักมันดัก
เออ เติมขวานเติมขวาน สี่แถวรอบสั้นนะพี่โฟส
กูน่าจะรอพับไม่ได้อยู่ดีอะ แต่ตู้ไม่มี
โอ๊ยแหลก
ตู้ไม่ได้ยินเสียงหัวใจฉีกได้ฉีกได้กันโอเค
เออฉีกแล้วฉีกแล้วกูมาขวาเอ้ยมาซ้ายแล้ว
ไล่ใคร
ได้ผมได้ผมมี
ให้พี่โฟสขวาบน
เอ้ยรอดแม่ง
เอาให้
มึงเติมซื้อเสื้อตัวนี้เลยเหรอไอ้กัน
นะกูมีอยู่แล้ว500
โอ้เหี้ย
ไม่เติมหรอกไอ้เหี้ยช่วงเนี้ย ท้ายเดือนแล้วพี่ยอน
นะ ชนะไปก่อนเนาะ
เฮ้ยดูไอ้สัตว์
<laughs> ท้ายเดือนแล้วอะเหรอ
โอ้โหกูโดนกูพับเลย
มีเปิดตู้ไม่มี
เปิดตู้ไว้ไอ้ถือไม้ไว้กูล้มเลย
มึงแต่งตัวอะไรเนี่ยกัน
เฮีย กูล้มเลย กูล้มแล้ว
ดีจัง
ทำนะเน็ตดี
ผ่านหมดเหรอ
ดูไหนพี่
เอาดีๆ เอาดีๆจิ้มแจ่วเอาตัวขาวก็หน่อย ไอ้เหี้ยกูล้มข้างบนบ้าน บนบ้านบนบ้านบนบ้านกูพับโอ้ยยัดแม่เอ้ย
ถ้าเข้าตู้มันจะ
ล้มไหนวะพี่
ได้ปะวะ
บนบ้านเลยบนบ้านใหญ่
หรือต้อง
เฮ้ยนี่หมดนะไอขวานเขาหมดนะเว้ย
เอ้า
พี่โฟนรอใช่
เฮ้ยบล็อกหลุดนะ
กำลังคิดอยู่ว่าช่วยบอลได้
หลุดนะเนี่ย
ใช่ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วโอ้โหเฮีย
ไม่ทัน ป่านอยู่นี่เลยว่ะเฮ้ยเฮียตู้เฮีย
ขาวขาวป่ะ เฮ้ยเห็น
เออ
มาได้ใครบันอยู่ล่างกลางมาได้
ได้ได้ได้
กลับมาแล้ว
ไม่มา
กูไม่ให้กูไม่ให้กูไม่ให้กูน้องกูไม่ให้
อยาอยา สวย สวยพี่เอาพี่เลยแค่นั้น
แล้วกูเลยไอ้สัตว์แล้วกูไปไหนกันอีกกันอีกกูจะไปยังไงโยดีไปดิ
เอ้ย ไปไหนสองคน
ขวากลาง
นั่นไง
เฮ้ย ไอ้มาเอาตู้มันนั่งตรงนั้นแบบ ไอ้สัตว์
เฮีย
ไอ้เว้นไอ้เกม
<laughs>
กดพ่อกดแม่มึงเอามาตั้งนะ
เฮ้ยมันเห็น
แต่สัตว์
ไปที่ออกมาเชื่อออกมาเชื่อออกมา
เล่นกูโดนด้วยไหมเนี่ย
ไปกูไป เฮ้ยมึงเล่นไหนไอ้กันกูจะอ้อมอีกฝั่ง
อย่างนี้
กลางล่างกลาง
เออกูอ้อมบนกลางแบบไปอ่ะทิ้งมันอ่ะ
เออ
ไม่ได้ปะ
เฮ้ยเหมือนไม่ได้เหมือนเปิดตู้ออร่าเปล่าวะทำไมเห็นโฟร์อะเดินไป
ไม่ได้ไม่ได้หรอ
เดี๋ยวผมดึงให้เดี๋ยวผมไปดึงให้
ดับ
อ่าฮะ
เออ
ย้อนปั่นเลยย้อนปั่นเลยไอ้กูจะพับไม้แล้วมันเข้าตู้ดูเด็กทุกคนมึงดูดิมึงดูดิไอ้สัตว์
ขวาขวาขวา
เจ๊กับแม่
เติมตู้นะ
กูไปแล้วไอ้สัตว์
อ๋อตู้มันใกล้ไม้
เอ้ยใกล้ตู้มันใกล้ตู้เอ้ยตู้มันใกล้ไม้เออถูกละไอ้สัตว์
และแค่จิกกูบอกเฮ้ย แค่จิกกูเห็นแล้วสองเต็มสองตาไอ้สัตว์ เฮ้ยไอ้เหี้ยกูล้ม
<laughs> ผมตามเมื่อกี้ผมก็เพิ่งทำมาพี่ไอ้สัตว์กระโดดเข้าไม้ฮะเข้าตู้เลยตามเมื่อกี้
เหี้ยเลยแย่แล้วเอ้ยกูต้องเดี๋ยวกูต้องนอนมาแล้วว่ะไอ้เหี้ยกูไปไหนไม่ได้ไม่มีตายยากไม่มีอะไร
พี่ยอน
พี่เอกวันนี้ถ้า
รอเลย
เสีย
เล่นเสร็จ
พี่ยอน
เป็นแสนนั้นน่ะพี่เอกคนเดียวดี
เป็นแสนไอ้เหี้ยอะไรมึงดูเดี๋ยวเฮ้ยล็อกหลบโอ้โหเต็มตีนไอ้เหี้ย
100 ไปก่อน
ๆไหนวะ
โอ้โห100ไปก่อนไอ้สัตว์
เชี่ยสัตว์เด็ด
ไอ้เหี้ยเหี้ยแล้วไอ้สัส
สัตว์เด็ดจัด
โอ้โหไอ้เหี้ย
เหี้ยแล้ว สามคนสองเครื่อง ได้อยู่
ชิลไอ้ฮะ
ได้อยู่
ไอ้ยปั่นรวมบ้านหรือว่าปั่นแยก
แยก
สวัสดีครับ
สวยพี่
ไอ้สัตว์ จะสตันจะพับไม้แม่งไปเข้าตู้
ติ๊งติ๊ง
เขาเอากูนะขวาล่างกูตายนะกูบอกก่อน
กูปั่นล่างกลางกูปั่นล่างกลางขวาล่าง
เออกูเล่นขวาล่างเนี่ยกูไม่ไปไหนหรอกเฮ้ยเขาไปขวาล่างว่ะไปขวาล่างกลางว่ะ
เอ้ยเข้ามาเครื่องมาเครื่องมาเครื่อง
เออเออเออ
ไอ้เวน
ทำให้กูทำให้กูทำให้
พี่ยอนหาตั้งเครื่องได้ปะอ้าวเชี่ยมาไอ้สัส
กูจะปั่นเครื่องนี้
มันห่วงเครื่อง เออเรื่องของมึง
มันไม่ห่วงหรอกอุ้ยไอ้เหี้ยไม่มีเสียงหัวใจเหรอ
เปิดตู้ออร่าย้อน
มีออร่านะเว้ยระวังนะ
บอกแล้ว
เรียบร้อย
ตั้งเครื่องใหม่นะ
โอ้โหยิดบล็อก
การรอไว้การรอไว้
น่าเกลียดเกิน
เฮียจัด
มึงตั้งไหนพี่
กูจะไปตั้งขวาบนสุดเลย
อันนี้เกินไปเปล่าวะ
โอเค
มึงแอบยาวเลยเดี๋ยวโอ้โหแอบก็ยากอยู่เดียวมึงต้องขอบแบบไกลๆสัสๆอ่ะ
เปิดตู้
พับไม้คือตัวหลอกจริงๆจะเข้าตู้อยู่แล้ว
ไม่เป็นไรมันไม่ไล่ผมหรอก
ไม่ได้เข้าขอบคุณนะติดโดเนทครับ
เอ้ยมันเอากูนะเนี่ยไอ้เหี้ย
ผมไม่ได้เข้าครับผมจะพับไม้เมื่อกี้ผมพับไม้ผมได้สตันด้วยเมื่อกี้ผมบอกให้
แล้วมันไปขวาบนนะพี่โฟส
เออเออเห็นแล้ว
ผมดึงจังหวะแบบสวยจัดเมื่อกี้
ไปจริงไปจริงไปจริง เฮ้ยกลับมากลับมาอยู่กลางใหม่ไปกัน
กลับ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  ปั่นไปมึงปั่นไปมึงปั่นไป
ปั่นฟรีปล่อยตกเฟสมาเลยก็ได้นะ
เรื่องเรื่อง
เฮียดีอ่ะ
มึงเทรดได้ไหมเนี่ยหรือว่าต้องเทรดนะกูไกลแล้ว
ไม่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 เทรดไม่เทรัด
กล บโฟร์ปั่นอย่างเดียวเลย
แมทคุยแล้วเนี่ย
กูมีสี่แถวยื้อนะขวาบนถ้าเข้ามา
เออ
ต้องปล่อยย้อนตกเฟดอะ แล้วเดี๋ยวให้กันวิ่งไปเทรด
เอ้าต้องปาอะไรวะ
พี่เนถ้าคืนนี้มีเป็ดซันจิกับอดัมบอกจะมาด้วยนะ
เฮ้ย
โอเค
แต่ว่ารู้มีก่อน
ไปโดนหนึ่งทีแล้ววิ่ง
กูต้องเอาอดีไปอ่ะเออ
แป๊บนึงนะ อันนี้คือไล่สุด
ไล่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 เทรด
เนี่ยตั้งแต่
ไล่สุดไล่สุดไล่สุด
ได้เทรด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 ได้แล้ว
กันมาเร็ว
กูวะไปก่อน
เนี่ยดีปะ
ขวานหมดขวานหมด
มี ขวานหมดแล้ว
กูติดเลยนะ
ติดเลยติดเลย
ใช่ปะวะขวานหมดจริงปะวะติดเลยติดเลยติดเลย
ติดเลย
หมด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 
ซ้ายบนขวาบนโอเค
ตีกัน
ก็ตีแค่
ไหวกูไป
แค่นั้น ไอ้ย้อนปล่อยเลยนะการมีดิ้นนะ
ไม่พี่ยอนะ
มึงไม่ต้องไปบล็อกเลยการมีดิ้น
เอ้ยขวากลางอ๋อไม่มีโอเคกูต้องเล่นตรงนี้ใช่ไหม
มาล้มขวาบนได้กัน เปิดประตูอยู่ โยกซ้ายโยกขวา โยกซ้ายโยกขวา
ไม่เห็น killer นะเว้ย ไปไหนไม่รู้นะ
อยู่ อยู่ขวา
มาขวา
อ๋อเฮ้ยไปขวาบน
อยู่ขวา
โอเคมากูดักมึงดักมึงดักมึง
ไอ้ย้อนเปิดซ้ายอยู่
เออกูไปซ้ายกูไปซ้ายกูไปซ้าย
เออ
แฮปปี้จุกเลยเหรอโอ้โหไอ้ตู้อะไอ้สัตว์ไอ้แว่นนี่เสียงมึงจะตบกระโหลกให้นะไอ้สัตว์อันนี้ไม่ยอมแก้นะไอ้ทำแต่ชตะกินขาย
ทันปะ
ทันจ้า
ย้อนต้องเปิด
ต้องหลบหน่อยอ่ะ
ไปเลย
ได้พี่ยอนจะบล็อกกูได้
โคตร เหี้ยเลยไอ้สัตว์
นะ750แล้วมาเอ้ย850
เฮ้ยไม่มีตัวล่ะ